สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ UNIQUE CAR ATUOS วันนี้ผมมาจะพาคุณไปเจาะลึกสุดยอดขีปนาวุธใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในปี 2026 ของประเทศไทยใช่แล้วครับ ขีปนาวุธ T-26 อาวุธที่ถูกขนานนามว่าเป็นจุดเปลี่ยนด้านความมั่นคง และอาจทำให้สมดุลทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณจะได้รู้ต่อไปนี้ รับรองว่าคุณต้องทึ่งแน่นอน เมื่อพูดถึงพลังทางทหารประเทศไทยถือเป็นชาติที่พยายามรักษาสมดุลระหว่างความมั่นคงและการพัฒนาที่ทันสมัยเสมอ และในปี 2026 สิ่งที่สร้างความสนใจอย่างมหาศาลก็คือการเปิดตัวของขีปนาวุธ T-26 นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดระบบเดิม แต่มันคือก้าวกระโดดที่สำคัญที่แสดงให้เห็นว่ากองทัพไทยกำลังยกระดับศักยภาพด้านยุทธศาสตร์ขึ้นไปอีกขั้น T-26 ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการปฏิบัติการทั้งรุกและรับ ด้วยระบบนำวิถีที่ล้ำสมัยสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะบนบกหรือในทะเล จุดเด่นที่ต่างจากระบบรุ่นเก่าคือการผสานเทคโนโลยี GPS ความแม่นยำสูงและระบบ AI ปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถปรับเส้นทางระหว่างการบินได้แบบเรียลไทม์ต่อให้เป้าหมายเคลื่อนที่หรือพยายามหลบเลี่ยง ขีปนาวุธนี้ก็สามารถแก้ไขวิถีและพุ่งเข้าโจมตีได้ทันที ในเรื่องระยะยิง T-26 สามารถครอบคลุมได้ไกลถึง 450 กิโลเมตร ซึ่งถือว่ามากกว่าระบบเดิมของไทยหลายเท่า ระยะนี้ไม่เพียงพอสำหรับป้องกันภัยคุกคามรอบประเทศ แต่ยังเป็นการสร้างศักยภาพด้านการยับยั้ง deterrent ที่สำคัญเพราะศัตรูจะต้องคิดแล้วคิดอีกหากคิดจะเข้ามาท้าทาย หัวรบของ T-26 ยังมีให้เลือกถึง 2 รูปแบบ คือแบบเจาะเกราะหนักใช้สำหรับทำลายบังเกอร์หรือยานเกราะ และแบบระเบิดกระจายวงกว้างใช้โจมตีกองกำลังหรือยานพาหนะจำนวนมากในพื้นที่กว้าง ทำให้มันเป็นขีปนาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูง ใช้งานได้ในหลายสถานการณ์ ในด้านความเร็ว T-26 สามารถพุ่งทะยานไปถึงความเร็วเกือบแมค 3 หรือประมาณ 3 เท่าของความเร็วเสียงนั่นหมายความว่ามันใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการพุ่งเข้าหาเป้าหมาย ทำให้ระบบป้องกันฝ่ายตรงข้ามแทบไม่มีโอกาสตอบสนองทัน อีกทั้งยังออกแบบให้มีโครงสร้างลดการสะท้อนเรดาร์ จนได้รับฉายาว่าเป็นการโจมตีเงา หรือ Ghost Strike การที่ประเทศไทยเลือกลงทุนกับ T-26 แสดงให้เห็นถึงยุทธศาสตร์การป้องกันที่เน้นความทันสมัยและเป็นอิสระเพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด โดยเฉพาะในเส้นทางเดินเรือและข้อพิพาททางทะเล การมีระบบเช่นนี้ทำให้ไทยสามารถรักษาเสถียรภาพและต่อรองกับมหาอำนาจได้ดียิ่งขึ้น มาถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนอยากรู้ก็คือ ราคานักวิเคราะห์ด้านกลาโหมคาดการณ์ว่าขีปนาวุธ T-26 1 ลูกมีมูลค่าประมาณ 5 ล้านดอลลาร์หรือราวๆ 180 ล้านบาทไทยส่วนระบบยิงพร้อมแบตเตอรี่เต็มรูปแบบ ที่รวมทั้งแท่นยิงเรดาร์และศูนย์ควบคุมคาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง 400 ล้านดอลลาร์หรือกว่า 14,000 ล้านบาทแน่นอนว่านี่คือการลงทุนก้อนใหญ่ แต่กองทัพไทยมองว่าเป็นการสร้างเกราะป้องกันที่คุ้มค่าระยะยาว จุดเด่นอีกอย่างคือความคล่องตัวของระบบ T-26 เพราะมันไม่ได้ถูกจำกัดแค่แท่นยิงประจำที่ แต่สามารถติดตั้งบนยานยนต์ล้อยาง รถสายพานหรือแม้แต่เรือรบได้ทำให้การเคลื่อนย้ายและการซ่อนตำแหน่งทำได้รวดเร็วและยากต่อการคาดเดาของศัตรู T-26 ยังถูกออกแบบให้เชื่อมต่อได้กับระบบป้องกันของพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปหรือเอเชียตะวันออกทำให้ไทยสามารถบูรณาการการป้องกันกับประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตรได้ทันที อีกหนึ่งความล้ำคือระบบระเบิดอัจฉริยะ Smart Detonation ที่สามารถเลือกโหมดการระเบิดได้ เช่นระเบิดกลางอากาศเพื่อสร้างแรงกระจายสูงสุด หรือเจาะทะลุเป้าหมายก่อนระเบิดเพื่อทำลายบังเกอร์ นี่คือความยืดหยุ่นที่แทบไม่มีในรุ่นก่อนๆ เมื่อมองในภาพรวมการมาของ T-26 ไม่ได้ส่งผลเฉพาะต่อประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังทำให้ประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องหันมาทบทวนยุทธศาสตร์ของตนเอง เพราะการปรากฏตัวของระบบนี้อาจนำไปสู่ การแข่งขันทางอาวุธ Arms Race ระดับภูมิภาค อย่างไรก็ตามสำหรับประเทศไทยแล้วขีปนาวุธ T-26 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีและความทันสมัย ที่สะท้อนให้เห็นว่าประเทศกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการป้องกันที่ไม่แพ้ใคร ในปี 2026 และปีต่อๆไปสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกจับตาก็คือว่า T-26 จะสามารถแสดงศักยภาพได้จริงตามที่สัญญาไว้หรือไม่ แอลมันจะเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในภูมิภาคนี้มากน้อยเพียงใด แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือชื่อของ T-26 ได้ถูกจารึกไว้แล้วในฐานะหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ทรงพลังและถูกพูดถึงมากที่สุดของปีนี้ นี่คือการเจาะลึกขีปนาวุธ T-26 และราคาที่แท้จริงในปี 2026 โดย UNIQUE CAR ATUOS ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟังเพราะที่นี่ เราจะพาคุณไปเจาะลึกอนาคตด้านเทคโนโลยีและความมั่นคงที่คุณห้ามพลาด